สวัสดีครับคุณปวีณา คุณราชัยครับชมครับ
ครับเสนงเวลามีปัญหาความขัดแย้งแบบนี้เกิดขึ้นเสนงที่ผ่านมาจะบอกตลอดเลยว่าไทยต้องฟ้องโลกไทยต้อง ยืนยันส่งเรื่องนี้ไปให้นานาชาติได้รับทราบเมื่อวานผมเห็นมีกระทรวงการต่างประเทศประท้วงไปยังกัมพูชาเพียงพอไหมฮะ ถือว่าฟ้องโลกหรือยังครับ
<laughs> คือจริงๆเนี่ยเรามักจะติดอยู่กับดักเรื่องทวิภาคีนะครับซึ่งทางกัมพูชาจะได้เปรียบเสมอ
ครับ
เราต้องอย่าลืมว่าขณะนี้จริงๆแล้วกัมพูชาเนี่ยเขารุกรานประเทศไทยแล้วได้ดินแดนไทยไปตลอดแนวมานานแล้ว แล้วเรายังขับไล่ไปไม่จบไง แต่สงครามมันการรบมันหยุดซะก่อน ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่าเขาทำให้สถานการณ์คงที่อยู่เนี่ยเขาก็ได้เปรียบทุกวินาทีทุกวันที่ผ่านไป นะครับตรงนั้น แล้วสิ่งที่เขาอ้างเนี่ยมันก็อ้างได้เพราะว่าเขาก็บอกเขาวางมาหลายสิบปีแล้วมันจะมีระเบิดกี่ครั้งก็แล้วแต่
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยการที่เราหยุดอยู่เฉยๆเท่ากับเราเสียเปรียบครับ
อืม
แต่ความเห็นผมนะ
ค่ะ
ความเห็นผมก็คือว่าเราจะต้องขยับไปขั้นหนึ่งก็คือการบอกกับทั้งโลกว่าสิ่งที่กัมพูชาเขาทำเนี่ยเป็นเรื่องของการวางระเบิดใหม่โดยมีเงื่อนไขอย่างนี้ครับ เราเคยเสนอใช่ไหมครับว่าให้เขามาลาดตระเวนร่วมกับเราในการเก็บกู้กับระเบิดอะไรต่างๆพวกนี้ใช่ไหมเขาไม่มา
ค่ะ
ครับ
อันนี้มีหลักฐานชัดถ้ามีหลักฐานชัดก็แสดงว่าคุณได้วางใหม่ เมื่อวางใหม่ก็เราก็สามารถที่จะใช้นี้เป็นเหตุ ในการที่จะบอกนานาชาติได้ว่าเขาเนี่ย ได้เพราะเราก็บอกว่าเราก็ไม่รู้ไงเพราะคุณไม่มาเดินกับเราเราเลยจึงไม่รู้ว่าสิ่งที่คุณวางเนี่ยเป็นอันเก่าหรือเปล่า
อืม
มันเป็นอันใหม่อยู่แล้วเพราะว่าคุณปฏิเสธที่จะมาคือมันมีท่าทีสอบพิรุธน่ะเรื่องที่ต้องฟ้องชาวโลกก่อน
ค่ะ
ฟ้องเสร็จแล้วเนี่ยให้มีปฏิกิริยาจากต่างประเทศก็คือที่สำคัญสุดคือสหรัฐ เพราะว่าทางกัมพูชาเขาต้องการให้เราเนี่ยเหลืออด แล้วโจมตีเข้าไปเอง โดยที่ว่าเขาเนี่ย อาจจะบอกว่าเขาเป็นเหยื่อแล้วก็จะยกไปกลับไปสหประชาชาติอีกรอบนึงไง
อืม
ครับ
โดยบอกว่าโอเคทวิภาคีที่มาคุยกันมาลงนามอะไรเนี่ยไม่สำเร็จ
ค่ะ
ประเทศไทยเนี่ยคุกคามเขา ดังนั้นเราก็ต้องตามน้ำนิดหน่อย ก็คือบอกให้ชาวโลกรู้ว่าเกิดเรื่องนี้ขึ้นมาและเรา อย่าอยู่นิ่งครับถ้าอยู่นิ่งเสียเปรียบทันทีความเห็นผมส่วนตัวก็คือว่าผมเชื่อว่าคงไม่มีใครเอาละครับคือต้องโจมตีกัมพูชาครับ การโจมตีกัมพูชานี้โจมตีเฉพาะจุด
ครับ
เพื่อไม่ให้เกิดความลุกลามแต่ว่ายังต้องไม่เลิกปฏิญญานะ
ค่ะ
ปฏิญญายังอยู่นะแต่เราบอกเราบังคับคุณให้มาเดินตามกติกานี้เพราะว่าคุณไม่มาเดินแล้ว
หมายถึงหักด้วยกำลังอีกรอบนึงเหรอครับโดยเราเริ่มก่อนเลยเหรอฮะ
เริ่มก่อนได้ครับเพราะว่ามันเกิดจากระเบิดไง ระเบิดเนี่ยคุณวางใหม่ดังนั้นเนี่ยเราก็จะต้องโจมตีในบางจุดแต่ไม่ใช่ตลอดแนวนะ
ครับ
แล้วตลอดแนวถ้าเราคุกคามใหม่ใช่ไหมครับเท่ากับฉีกสัญญาไม่ เราโจมตีไปที่ฐานช่างของเขา มันมีอาจจะมีกองพันเดียว
ค่ะ
หรือกองพันในแนวหน้าที่อยู่ตรงนั้นอ่ะ หรือไม่ถ้าหาไม่เจอก็กองบังคับการเป็นคนสั่ง จุดเดียวหรือสองจุดไม่เกินนี้
ครับ
เพื่อจะบอกว่า คนที่ผิดสัญญาคือจุดนี้
ค่ะ
รัฐบาลกัมพูชาก็ไม่ได้ผิดนะแต่ทหารตอนนั้นนะผิด เราก็จะบอกว่าให้คุณมายืนกับเรากลับมาลาดตระเวนร่วมกันใหม่เพื่อให้เกิดความปลอดภัยทุกอย่างและทุกอย่างนี้ยังคงที่ถ้า
อ๋อ
สมมุติว่าไอ้ปฏิญญานี้หายไปเนี่ยเราจะเสียเปรียบมากตรงที่ว่าเราไม่สามารถบังคับให้เขาเนี่ยอยู่ในกรอบของเราได้ไง
ครับ
เดิมที่เราเสนอไปเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาเสียเปรียบ
ค่ะ
เขาพยายามจะให้มันเลิก แล้วเราก็ถ้าเกิดเราหยุดเนี่ยเท่ากับเราเลิกไง เท่ากับเราเสียเปรียบเราได้เปรียบอยู่เราก็ต้องแต่ต้องบีบให้เขาต้องเดินตามกติกานี้ด้วยการใช้กำลังแต่ต้องไม่มากเกินไปให้มันพอเหมาะพอสม
เออ ครับ
เทียบกับกรณีที่เขายิงจรวดมาโดนประชาชนไทยเนี่ย แล้วเราเอาเครื่องบิน F-16 ไปทิ้งระเบิดตรงจุดที่เขายิงมาเนี่ยอย่างนี้ทุกคนยอมรับได้
ครับ
ตอนนี้นี่กรณีเดียวกันเรากังวลว่าคุณจะทำให้เกิดความเสียหายชีวิตทรัพย์สินหรือว่า ทำร้ายกับทหารเราเราก็จะไม่ต้องหยุดกิจกรรมนั้นซะ แต่ไม่ได้บอกว่าลุกลานนะเราไม่ลุกลานคุณเราหยุดกิจกรรมนี้
ครับ
อันนี้ก็พูดได้นะอันนี้ก็ มันไม่น่าจะทำไม่งั้นเราจะเสียเปรียบว่าถ้าคาอยู่อย่างนี้โดยที่ไม่มีการขยับอะไรเลยเนี่ย เราจะเสียเปรียบอยู่อย่างเดียว
ค่ะ
ในประเด็นหนึ่งที่เห็นมีความเคลื่อนไหวอยากที่จะขับไล่แรงงานเข้าไปเนี่ยเข้าทางทั้งหมดนะครับ แรงงานกัมพูชาเนี่ยเราต้องบอกว่าคนไทยและคนกัมพูชาไม่ใช่ศัตรูกัน
เออ
ศัตรูของทั้งสองฝ่ายคือฮุนเซน
ครับ
ดังนั้นเนี่ยเป้าหมายคือต้องบีบให้ฮุนเซนอยู่ไม่ได้หรือว่ากองกำลังเขาอยู่ไม่ได้สแกมเมอร์อยู่ไม่ได้มีแค่3จุดนี้เราก็ทำตรงนี้ให้มันจบไปทหารเข้ามาลุกรานเราก็จัดการทหารนั้นให้เขาเข็ดขยาดให้เขากลัวเราไม่งั้นนี่เราเสียเปรียบครับ
อืม ค่ะ
อืม
ถ้ามองถึงเจตนาของกัมพูชาเสโหน่งมองว่ายังไงคะทั้งที่จริงๆเนี่ยในช่วงที่หลังจากเราลงนามจนถึงวันนี้เนี่ยเราแทบจะถอยให้กัมพูชาเกือบในทุกๆข้อทั้งเรื่องของการร่วมสำรวจพื้นที่พิพาทร่วมการเก็บกู้ทุ่นระเบิดร่วมเขาแยกทำเราก็ยอมที่จะแยกทำจนถึงขั้นที่ตอนนี้เราเริ่มกำหนดวันที่จะปล่อยตัวเฉลยศึกแล้วด้วยซ้ำแต่กลับมาเกิดเหตุในลักษณะนี้ซ้ำเจตนาของเขาคือเขาไม่ต้องการให้เกิดสันติภาพหรือว่าเกิดความร่วมมือในพื้นที่ได้เลยเหรอคะ
เจตนาเขาอยากจะให้การพูดคุย ทวิภาคีเนี่ยหรือว่าข้อตกลงเนี่ยมันไม่มีผลแล้วมันต้องกลับไปสหประชาชาติให้ได้
อื
เขาต้องการกลับไป
อา
ม
สหประชาชาติมีแค่นั้นแต่ว่าคนที่ขวางนี่คือสหรัฐ พอทรัมป์นี่มาขวางไว้
ค่ะ
ดังนั้นเขาจะบอกทรัมป์ว่าเนี่ยเห็นไหมประเทศไทยกำลังแก่เขาจึงขอกลับไปโดยการที่จะยุให้เราเนี่ย ดิวขาดนั่นแหละเหมือนกับรอบแรกที่โดนไป6 นายใช่ไหมรอบแรกอะ
ค่ะ
ครับ
ลักษณะแบบเดียวกันคือให้มันมีระเบิดอยู่เรื่อยๆให้เขากำลังจะย้อนกลับอีกรอบหนึ่งก่อนที่มีการปะทะกันไง ให้มันเกิดเหตุแบบเดียวกันอีกทีหนึ่ง เพื่อให้เราเนี่ยหมายความว่าอยู่ดีก็ต้องยิงกันนะเพื่อให้ สัญญาเนี่ยไอ้ปฏิญญาเนี่ยจบไปเลิกไป
ครับ
ตอนนี้เรามาครึ่งหนึ่งบอกเราไม่ทำตามเนี่ยก็เหมือนกับเราไม่ได้ผิดนะผมเห็นด้วยที่เราต้องหยุด แต่ว่าเราต้องบอกว่าเราหยุดแต่เรายังคงไอ้ปฏิญญานี้ไว้แต่เราหยุดชั่วคราว และตอนหยุดเนี่ยเราจำเป็นจะต้อง เรียกว่าป้องกันตัวเองรักษาความปลอดภัยกับคนของเราด้วยการทำลายบางจุด
อืม
แล้วก็กลับมาคุยกันแล้วก็เดินหน้าต่อทุกอย่างเหมือนเดิมไม่มีปัญหาแต่ ขอตบหัวทีนึงก่อนพูดง่ายๆครับ
ครับ เสโหน่งครับผมเห็นแม่ทัพภาคที่2ท่านปัจจุบันก็ดูจะมีท่าทีของความเป็น ไม้อ่อนมากกว่าไม้แข็งผมใช้คำนี้แล้วกันมันเป็นไปได้เหรอครับที่เป็นไปได้ขนาดไหนที่กองทัพเราจะใช้วิธีโจมตีเฉพาะจุดอย่างที่เสโหน่งได้เสนอมาเมื่อสักครู่นะฮะ
เป็นไม่ใช่กองทัพแล้วครับเป็นรัฐบาลครับเรื่องทั้งหมดนี่กองทัพไม่ยุ่งเลยห้ามยุ่ง
ครับ ครับ
ถ้ายุ่งเนี่ยมันแปลว่าเราจะคุกคามเขา อันนี้เป็นหน้าที่รัฐบาลจะต้องมีความละเอียดอ่อนเรียกว่าละเมียดละไมไม่ใช่ละเอียดอ่อนละเอียดอ่อนแปลว่าไม่ต้องทำอะไร ละเมียดละไมก็คือต้องฟ้องชาวโลกก่อนอย่างที่ผมบอก
ค่ะ
ฟ้องเลยวันนี้ได้เวลาฟ้องแล้วแล้วก็บอกแล้วไม่จำเป็นจะต้อง กระทำโจมตีทันทีนะแต่บอกให้ชัดเจนว่าผมเนี่ยจะต้องทำให้กัมพูชาเนี่ยกลับมาอยู่ในร่องในรอยพูดคำนี้ก็ได้
ครับ
เพื่ออะไรลักษณะแบบนี้ เราก็ดำเนินการไปเลยแล้วก็จบ คนก็อาจจะวิวานิดหน่อยอาจเกิดอะไรขึ้นไม่มีอะไรแค่ตบหัวนิดหน่อยกลับมาคุยกันใหม่เดินกันใหม่ ครับ
ค่ะแต่ตอนนี้ท่าทีของรัฐบาลคือพร้อมที่จะฟังกองทัพดูแนวโน้มแล้วการทำงานของรัฐบาลมาในทิศทางที่ถูกต้องไหมคะเพราะว่าตั้งแต่รัฐบาลชุดที่แล้วก็คือในช่วงที่คุณภูมิธรรมรักษาการก็คือให้กองทัพเป็นผู้ตัดสินใจในการดำเนินการในทุกอย่างส่วนรัฐบาลจะเป็นผู้คอยสนับสนุนนะคะ
ด้วยหลักการน่ะได้แต่ว่าถ้าเข้าฟังกองทัพหมดเลยเนี่ยไม่ได้
ค่ะ อืม
เพราะจริงๆ การแก้ไขปัญหาความขัดแย้ง ปกติแล้วเนี่ยหรือความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเนี่ย มันมีกิ่งอื่นที่นอกจากการทหารไงมีทั้งการเมืองลงภายในภายนอกอะไรต่างเศรษฐกิจบีบเขายังไงสังคมจิตวิทยาอะไรต่างเยอะแยะไปหมดเลย
ครับ
ค่ะ
มันเป็นเรื่องรัฐบาลทั้งนั้นและเป็นหน่วยงานอื่นทั้งนั้น ทหารเนี่ยมีหน้าที่รบให้ชนะอย่างเดียวคุณคิดแค่นั้นที่เหลือคนอื่นจัดการให้คำว่าสนับสนุนก็คือไม่ใช่ทหารทำทุกเรื่องแต่ว่าคุณทำทุกเรื่อง
อืม ค่ะ
สร้างความชอบธรรมทุกประการสร้างความเข้มแข็งให้การส่งกำลังบำรุงทุกประการให้ทหารพร้อมที่จะรบและชนะนั่นแหละถึงจะถูกต้อง
ครับก็คือเรามาถูกทางหรือเปล่าฮะเท่าที่ฟัง
มันพูดโดยกว้างๆนะมันถูกแต่ว่ารายละเอียดนะไม่ใช่
ครับ อ่า
รายละเอียดก็คือจะโยนให้ทหารครับซึ่งไม่ใช่
มันอาจจะยังเบาไปไหมคะ เออ
พูดง่ายๆพูดตรงๆเลยภาษาชาวบ้านก็คือ
ค่ะ ค่ะ
อย่าไปโยนทุกเรื่องให้ทหาร
เออ
คุณต้องทำทุกเรื่อง
ครับ
จนที่สุดแล้วเนี่ยจึงใช้กำลังทหารได้อย่างชอบธรรม
โอเค
มันมีแค่นั้นหลักการมีแค่นั้นครับ
ครับกลับมาที่เรื่องทหารเหยียบกับระเบิดตอนนี้พอเหยียบกับระเบิดปุ๊บทางรัฐบาลเองก็สั่งระงับทุกความร่วมมือเลยเฉลยจะส่งกลับก็ไม่ส่งแล้ว
ค่ะ
movement นี้ถูกต้องถูกไหมครับเสนง
ถูกแล้วครับเพราะเราเหมือนกับการประท้วงไงแต่เชลยศึกผมไม่เข้าใจว่าจะรีบส่งมาทำไม
ครับ
อืม
อ๋อ
ไม่ส่งหลังจากที่เรามั่นใจว่าประชาชนคนไทยปลอดภัย
บางคนบอกเขาอยู่มานานแล้วนะไม่นานใช่ไหมครับในมุมมองเสนง
ค่ะ
ไม่เกี่ยวอยู่ที่สงครามอยู่ที่การรบ
ครับ
การรบจบจริงๆเมื่อไหร่ สมมุติว่าส่งไปเมื่อวานนี้วันนี้ปึ้มมาจะทำยังไง
ครับอ๋อ
ใช่ไหมดังนั้นคุณจะต้องเคลียร์หมดเลยในเรื่องของไอ้ตัวของ อาวุธหนักต่างๆรวมทั้งกำลังพลด้วยเพราะการตกลงเนี่ยมีแต่อาวุธหนักจะไม่มีเรื่องกำลังพลที่ถืออาวุธเบาอยู่เต็มไปหมดเนี่ย
ครับ
คุณต้องบีบให้เขาถอยไป
ครับ
กลับเข้าที่ตั้ง เราถึงจะประชาชนรู้สึกปลอดภัยแล้วเนี่ยถึงค่อยปล่อยเชลยศึก
ครับ
ค่ะเสนงค่ะถามเป็นความรู้นิดนึงอย่างเมื่อวานนี้มีเรื่องประเด็นผู้สังเกตการณ์ก็คือ AOT ที่เราระบุว่าเราเนี่ยได้มีการแจ้งให้กับผู้สังเกตการณ์ของฝั่งเราเนี่ยได้รับทราบแล้วแล้วก็อาจจะต้องมีการพาเขาลงพื้นที่ด้วยซึ่งเชื่อว่าทางกัมพูชาก็จะทำแบบนั้นเหมือนกัน AOT ในมุมมองของเสนงในฝ่ายความมั่นคงค่ะมีส่วนที่จะเข้ามาคลี่คลายปัญหาได้มากน้อยขนาดไหนเพราะต่างประเทศต่างทั้งไทยและกัมพูชาเราก็ต่างมีผู้สังเกตการณ์แล้วมันจะสามารถนำข้อมูลไปแก้ไขปัญหานี้ได้ยังไงอะค่ะ
เรื่องนี้เขาเป็นแค่พยานครับแล้วก็ไปรายงานกับประเทศของตนเองไม่ได้ช่วยอะไรมากเท่าไหร่ตัวสำคัญเนี่ยก็คือ สหรัฐกับจีน
ค่ะ
นะแล้วที่อยู่ในคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติ AOT ทั้งหลายแหล่งอาเซียนก็คือเพื่อนบ้านกันเขาก็ต้องอารมณ์รวยกันเป็นเรื่องปกติ แต่ว่าคนที่ขวางฮุนเซนอยู่ตอนนี้ก็คือทรัมป์พูดง่ายๆดังนั้นนะต้องมุ่งเน้นไปที่ทรัมป์ไปที่สหรัฐเป็นตัวสำคัญเขาอาจจะไม่สนใจเราหรอกเราแค่เป็นเม็ดทราย2เม็ดอยู่ในหาดทราย
อืมค่ะ ค่ะ
แต่เราก็ต้องทำตัวให้มันชัดเจนขึ้นมาเกิดแสงสว่างขึ้นมาว่าเฮ้ย
ครับ
มันมีเรื่องตรงนี้นะแล้วตรงนู้นน่ะเขาเป็นคนที่ไม่เคารพกติกา
อืม
ถ้าเกิดเราเฉยๆแล้วฝั่งนู้นก็พูดไปฝั่งเดียวเราก็จะกลับไปเหมือนเดิมรอบแรกอะที่เราโดนโจมตีอยู่ฝ่ายเดียวดังนั้นเราต้องฟ้องเขาก่อนต้องรีบฟ้องด้วย
ค่ะ
ฟ้องเสร็จแล้วเนี่ยเราก็สั่งสอนทางกัมพูชาบอกให้คุณกลับมาเข้าที่เข้าทางแต่ขอสั่งสอนนิดหน่อย
อืม
ก็ไม่ต้องมากก็แค่1 ของพันฐานช่างหรือว่า1ของบัญชาการก็พอแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะเอาละค่ะพูดคุยกับเสนงเท่านี้นะคะขอบพระคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับ
ยินดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ